พูดถึงเป็นกลางๆหน่อยนะเพราะว่าถามว่าสำคัญไหมในประเด็นอย่างนี้มันก็สำคัญเพราะเรื่องมันอาจจะเกิดมา ไม่น้อยแล้วนะครับเพราะว่าคนที่ บอกว่าเป็นเด็กของลุงเนี่ย เหมือนกับ มีพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับคนอื่นมาพอสมควร ในส่วนตัวผมนี่ เท่าที่ผมสังเกตผมเป็นคนสังเกตคนนะครับในการที่ใครปฏิบัติต่อเราเช่น เห็นกันเห็นหน้ากัน ก็ทำไม่เห็นอะไรทำนองนี้ หรือมีท่าทีไม่อยากคบหาสมาคมนี้ผมก็จะพอเข้าใจนะเขาไม่อยากคบหาเราก็ไม่คบหานะ แล้วก็ในคลิปก็เหมือนกันคลิปคนอื่นที่ พูดถึงผม ผมก็จะไปพิจารณาว่า เขาน่าจะมีความมุ่งหมายแบบไหน ถ้าพูดถึงคนที่แอบอ้างว่าเป็นเด็กลุงเนี่ย น่าจะเคยข้องเกี่ยวคือตอนที่ผมเคยเรียนพวกเราทราบแล้วว่า มีการนำประเด็นที่นำเหมือนกับนำ เรื่องในศาลออกมาเผยแพร่นั่นก็คือการที่ผมบอกว่ารู้หมดแล้วกลับหรอก กลับเลยนะไม่ได้อยู่อันนี้ผม น่าจะบอกกลุ่มหมูอ้วนหรือกลุ่มใครเนี่ยที่รอฟังข่าวรอฟังลุงเบิกความ จนจบเนาะผมเองก็แน่นอนในประเด็นก็คือผมได้คุยกับท่านทนายในคดีแล้วก็พี่ปานด้วย แล้วก็ข้อข้องใจที่ผมเตรียมไปก็ได้ถามแล้วว่าได้ซักถามหรือยัง ก็บอกว่าซักถามแล้วผลเป็นอย่างไรประมาณนี้นะครับ ในประเด็นนี้ไม่มีอะไรเลยในการที่จะเอา ถ้อยคำในศาลมาเปิดเผยอะไรทำนองนี้แต่คนนี้เขาออกคลิปเป็นลักษณะที่ว่าผมมาทำให้ ความเสื่อมเสียเกิดขึ้นเพราะว่า ความเสื่อมเสียต่อสำนักธรรมรังสีเกิดขึ้น เพราะว่าเหมือนกับผมนี่บอกว่า ประมาณว่าได้ คือยังไงอ่ะได้ มีการ พิจารณาการอะไรในศาลเนี่ยมา คือเหมือนคำว่ารู้หมดแล้วเนี่ยนี่แหละอาจจะตีเป็นแบบนี้ก็ได้คลิปวันนั้นเนี่ยเราไม่สบายใจนะผมเองก็รู้สึกทันทีว่าเขาพูดถึงผมแต่ผมในฐานะที่ แก่แล้วเนาะก็ไม่อยากถือสานะทำท่าไม่รู้ไม่ชี้ไปแต่ถึงวันนี้เนี่ย มันเยอะแล้วนะครับมันเยอะแล้วว่า ตอนนี้เนี่ยถึงกับเอาคลิปป้าเนี่ยมานั่งเปิด ถ้านั่งเปิดแล้วแก้นี่ไม่มีปัญหานะครับเปิดไปเปิดมาป้าแกก็อธิบายเรื่องส่วนตัวของแกเรื่อง ความตั้งอยู่ความเป็นอยู่ของแกนะ คำที่พูดไม่ใช่ว่า จะไปแก้ไขคำพูดที่เข้ามาต่อว่าเรานะ ก็พูดว่าแม่งพูดอะไรวะ ฟังไม่รู้เรื่องเห็นไหม คนมันจงใจจะถล่มกันนะครับถ้างั้นมันจะไม่พูดแบบนี้คนเนี่ยอย่าแต่เกรงใจเลยตอนนี้เนี่ยคมเลยนะ100% 100 กว่าเปอร์เซ็นต์ในการที่จะเป็นศัตรูกัน มันไม่ใช่การตำหนิมันไม่ใช่การอะไรแต่ ฟังแล้วเป็นยังไงความคิดผมนี่ มันล่องลอยไปถึงคำคำหนึ่งนะที่เนี่ยนามออกมา ทำคลิปหรือไลฟ์สดจำไม่ได้นะก็คือเขานะบอกในคลิปที่เนี่ยนามมาเปิดนะว่าเขานี่เป็นเด็กลุงก็ประมาณว่าเป็นเด็กเขา อันนี้นี่น่าจะตีที่ไอ้ไหลกูบอกแล้วว่า คือเข้ามาเปิดนี่แปลว่าเขาโต้ไหลนะกูบอกแล้วมึงไม่เชื่อกูเขาไม่เอามึง กูมันเด็กกูมันเด็กเขาเด็กเขาอันนี้มันทำให้ใจเรานี่สะท้อนออกไปทางในนะเพราะว่าอะไรประเด็นที่เกิดจากเราเนี่ยประเด็นที่ คือความสะท้อนเนี่ยหมายความว่า เด็กกับนายเนี่ยปกตินายคิดอย่างไรเด็กก็จะทำตามความคิดนาย พูดง่ายๆสั่งหรือเปล่าอะไรทำนองนี้นะ แต่ไม่ถึงกับออกไม่ถึงกับคำสั่งคือเห็นด้วยไม่ห้ามปรามอย่างนี้ ก็คือเด็กเขาเด็กนายนะถ้าตำรวจก็เป็นอย่างนี้ทีนี้เราก็เลยคิดย้อนหลังไปว่าเอ้าที่จัดเราตอนนั้นเนี่ย หรือว่า <laughs> ใช่ปุ่นเห็นด้วยหรือเปล่า ถ้าบอกว่าเป็นเด็กก็เป็นมานานหรือยังเนี่ย <laughs> เป็นเด็กมานานตั้งแต่จัดผมหรือเปล่านะยังไม่รู้นะแต่ตอนนี้นี่คือ เรากังวลมากกว่าการจัดผมด้วยนะผมนี่ผมไม่สนใจหรอกครับจัดก็จัดไปมันไม่ตายในวันเดียวนะคุณพูดไปผมก็มีเรื่องแก้ได้นะ การโต้ป้าทุกช็อตแล้วประมาณว่า ก็ประมาณข่มป้าได้ซ้ำไป ด่า ใช้คำนี้ไม่โอเคเลยนะ แม่งพูดอะไรวะฟังไม่รู้เรื่องเนี่ย <laughs> เห็นไหม มันหนักขึ้นทุกวันนะทีนี้ ปัญหาที่ต้องวิเคราะห์นะก็คือคนนี้ใช้กริยาแบบนี้เนี่ย ในฐานะเด็กนายหรือเปล่า <laughs> ในฐานะเด็กลุงไหมก็คือลุงรู้แล้วถือหางด้วยไหม ถึงยังไงเห็นด้วยหรือเปล่าถึงไม่ห้ามปราม นี่ต้องดูนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยถ้า ลุงได้ดูของเนียนามที่อัดมาแล้วเนี่ย ลุงจะมีปฏิกิริยาแบบไหนถ้ามีปฏิกิริยาแบบว่าให้รักกันไว้รักกันไว้เนี่ยโอ้โหบรรยากาศไม่ดีนะเพราะว่าอะไรเขาก็อ้างแล้วว่าเป็นเด็กลุงถ้าลุงไม่รู้จักเตือนเด็กของตัวเอง ก้าวก่ายคนอื่นไม่เป็นไรนะครับก้าวก่ายหมูอ้วนก้าวก่ายทนายอุทัยไม่เป็นไรแต่ก้าวก่ายเมียนี่ แล้วลักษณะที่คมๆแบบนี้เนี่ยไม่ค่อยสวยนะ ยังไงก็ น่าจะมีคำชัดเจนนะถ้าชัดเจนว่าใช่เด็กผมเองมีอะไรเปล่านี่ก็แล้วแต่นะ <laughs> อันนี้ผมพูดเล่นนะอย่าไปหาว่าเอาทัวร์มาลงผมอยู่ว่าไปบอกลุงไม่เกี่ยวนะคือผมนี่อยากรู้ว่าเขาแอบอ้างไหม ถ้าเขาแอบอ้าง ก็ตอบคำถาม ให้หน่อยด้วยการกระทำนะว่าเอ้าทำไมไปอ้างว่าผมเห็นด้วยทำไมเป็นอ้างว่าเป็นเด็กผม ผมเห็นด้วยผมสั่งประมาณนั้นหรือเปล่าคำว่าเด็กเนี่ย โดยการตำหนิก็ได้ถ้าเราไม่เห็นด้วยทำอย่างนี้ไม่ถูกนะป้านี่ก็คือ คนที่ผมรักนะอย่าใช้คำที่ไม่เหมาะสมเลยนะเราอยู่ด้วยกันนะเราควรจะพูดสุภาพหน่อย แม่งพูดอะไรวะฟังไม่รู้เรื่องนี้ไม่ควรพูดเลยนะมีหลายคำก็พูดง่ายๆเดี๋ยวนี้เรียกมึงเรียกกูแล้วนะ ไม่คุณแล้วนะหนักเข้าไปกว่าเก่าทีนี้มันก็เป็นอย่างนี้แหละมันทำให้เราเนี่ยอยากฟังจากคนที่เขาอ้างว่าเป็น ลูกพี่นะ <laughs> เป็นนายด้วยนะเด็กกับนายนะก็ถ้าตำรวจนี่ต้องเป็นอย่างนี้ผมเด็กผู้การอย่างเงี้ยแสดงว่าเราเป็น ผู้การเป็นนายเรานะ <laughs> ประมาณนี้พอบอกว่ากูเป็นเด็กเขามึงบอก กูบอกมึงแล้วมึงก็ไม่เชื่อนี่คือเขาพูดกับไอ้แป้งนะว่าโอ้เขานี่ แบบ รู้หมดนะว่าเขาไม่เอามึงแน่นอนนะถ้า ยืนยันโดยอะไรยืนยันก็โดยให้ อีกนอหนึ่งนะไปถาม อัดคลิปมาด้วยว่าอะไรว่า อะไรนะถ้าไอ้แป้งมานี่คำถามเลยนะถ้าเอาป้าไอ้แป้งมาขายของอะไรนี่ลุงจะทำยังไงลุงก็ตอบว่าโอ๊ยถ้าเอามาจริงๆเลิกกัน <laughs> เห็นไหม เขาเนี่ยไปถามนายเขาหรือเปล่านะสถานการณ์แบบนี้เนี่ย มันดูเหมือนจะเกาะผูกรัดชัยพลก็ไปทุกทีนะถ้าไม่แก้เนี่ยจะเน่ากับปัญหาแบบนี้นะคือคำว่าแก้นี่ไม่ใช่ว่าผมบอกให้ ตีติงนะตีติงฝ่ายนั้นอย่างเดียวไม่ใช่ครับจะตีติงพวกผมก็ได้นะตีติงว่าพวก นายทำไมมาแห่ไหลกูไม่ชอบผมไม่ชอบไหลพวกคุณเลิกเลยอย่าพูดเรื่องไหลอย่าสนับสนุนไหลไปกด ยกเลิกติดตามเลย <laughs> ความจริงพวกเราไม่กดติดตามไหลนะครับ เราพูดไปอย่างนั้นแหละ ความจริงคือเราเชียร์ป้า หรือบอกว่าอย่ามาเชียร์ป้า นู่นเลยอยู่เป็นกลางเลยไม่ต้องเชียร์ป้า เขาทะเลาะกันก็ให้เขาถล่มกันไป เขามีมือมีเท้าเขาสู้กันได้ อย่างนี้ใช่ไหม ก็ให้มันรู้ไง ความจริงนี่ผมไม่มาคะยั้นคะยอชัยพลนะ แต่บังเอิญว่าคนเขาอ้างอยากถามนะว่า ตกลงเป็นเด็กเราหรือเปล่านะ <laughs> ถ้าเด็กเราก็แสดงความชัดเจนหน่อย จะห้ามฝ่ายไหนก็ห้ามนะ ถ้าบอกว่าอยู่ต่างคนต่างอยู่รักๆกันเนี่ย เราตีเลยนะว่าเป็นเด็กนะทีนี้ เพราะว่าไม่กล้า ที่จะตำหนิ แม้เขาจะมาด่าเมียเสียหาย แม่งพูดอะไรวะฟังไม่รู้เรื่อง ก็มีนะอาจจะมีหลายคำแต่หลายคนที่เม้นนี่ผมดูแล้ว เขาไม่อยากฟังเสียงคนนี้ ถามว่าผมแตกต่างไหมผมก็เหมือนกัน ในช่องนางมานี่ฟังไปไม่ได้นานหรอกครับ ผมก็อ่านข้างล่างเขาว่าไม่อยากฟังเสียงนี่อย่าเปิดเลย